ส่วนในวันนี้ผู้บัญชาการฐานสูงสุดนั้นก็ได้ออกมายืนยันค่ะว่ากองทัพนั้นพร้อมที่จะสนองนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่แต่ก็ถูกถามถึงเรื่องโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เมื่อถูกถามถึงเรื่องนี้ค่ะผู้บัญชาการฐานสูงสุดนั้นก็ปฏิเสธที่จะวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ พลเอกทรงกิติ จักราบาทผู้บัญชาการฐานสูงสุดยืนยันว่ากองทัพนั้นพร้อมปฏิบัติตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ซึ่งหากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีนโยบายอะไรก็ขอให้สั่งลงมา ขณะเดียวกันก็ปฏิเสธที่จะวิพากษ์วิจารณ์โฉมหน้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เพราะถือเป็นผู้บังคับบัญชาและตนเองอยู่ในฐานะข้าราชการพลเอกทรงกิตินั้นยังกล่าวถึงการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ของกองทัพว่าไม่ได้ทำตามอำเภอใจแต่ได้มีการคิดอย่างละเอียดรอบคอบเช่นการสูญเสียเฮลิคอปเตอร์ที่จำเป็นต้องหามาทดแทนซึ่งการจัดซื้อยุทโธปกรณ์นั้นจะต้องมีการพิจารณาในภาพรวมและทุกอย่างก็ต้องมีระบบที่ชัดเจน ส่วนการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการทหารประจำปีนี้นั้นขณะนี้ยังไม่มีการวางตัวใครซึ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องจะต้องมีการหารือกันก่อน โดยพลเอกทรงกิตินั้นยังกล่าวถึงความคาดหวังของรัฐบาลชุดนี้ว่าคงจะต้องถามจากประชาชนและในอีก 48 วันข้างหน้าก็จะอยู่ในฐานะประชาชนเต็มขั้นซึ่งคงไม่มีใครมาถามเรื่องใดกับตนเองแล้วขณะเดียวกันค่ะก็ได้ย้อนถามสื่อมวลชนสายทหารด้วยว่าคงรู้ดีว่าหลังจากเกษียณอายุราชการแล้วจะเล่นการเมืองหรือไม่
จะมีรัฐมนตรีใหม่หรือเก่าก็เหมือนกัน ก็ทุกอย่างเป็นขั้นตอนฮะ คือท่านเป็นผู้บัญชาของผม ผมเป็นผู้ใต้บัญชาโดยตรงของท่านนะผบ.ทบ.ทรทอเป็นผู้ใต้บัญชาโดยตรงของผม ผมเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของผู้การฐานบกฐานเรือฐานอากาศวันก่อนพี่ตู่ก็เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมว่าผบ.สูงสุดเป็นผู้บัญชาโดยตรงฉะนั้นทุกอย่างมีขั้นตอนการดำเนินการไม่เห็นมีอะไรเลย ถามประชาชนชาวไทยว่าคาดหวังยังไงผมเป็นข้าราชการ 48 วันจะพูดในฐานะประชาชนแต่ตอนนั้นคงไม่มีใครมาถามแล้ว